สวัสดีครับ ขนาดบ้านคำเลยครับนี่ แต้มแรกครับแต้มแรก
ตัวเบ้อเร่อเลย
บักไงเลยครับ พูดอะ
ปาด
บักไงเลยครับแต้มแรกครับแต้มแรกเลยขนาดบ้านคำเลยครับนี่มึง บรรยากาศครับ
ดูร้องฟืดๆเลย
นี่บักไงเลยครับนี่
นี่ไงที่ไอเนี่ยที่หักฟันมัน
เออ นี่แต้มแรกครับแต้มแรกโอ้โหสุดยอด สายล่าแห้วซิ่ง เวลาสิประมาณสิบเจ็ดนาฬิกามั้งครับนี่
บ้าหกโมงแล้วมั้ง
เออนี่ประมาณนี้แหละครับสิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาครับ เอเดี๋ยวเจอกัน สักครู่ครับเดี๋ยวไอ้ ค่ำก็หนีกันเพราะว่าได้ออกยามวันนี้ผมเพิ่งมาไม่ได้ยามเลยครับนี่ใส่มาเลยครับ เนี่ย อุ้ยบักใหญ่เลยครับเนี่ย แต้มแรก โอเค เอาเขาอันนั้นครับ
เอาไม่หักฟันเหรอ
ของก็นี่ไง ไหนนั่นอยู่ไหนวะ
นั่นแหละอยู่นั่นแหละ นี่ อืม
อ๋อนี่ครับ เราต้องกัดฟันแหนงไหมครับ ฮึบ นี่ พอแล้วเดี๋ยวนี้ตายครับ
ก็ใส่ถังขาวบ่
นี่อัน ลงถังเลยครับ ลงถังเลย นี่ดู เราก็เอาตัวนี้ใส่ให้มันใส่ก่อนครับ นี่ ชึบ นี่ให้ไปใส่ก่อนครับ ให้ลงไปใส่ก่อนแล้วเราก็เอาตัวมันไปลงไป ชึบปึ๊บ เรียบร้อยปึ๊บ นะ โอเคเสร็จ หนึ่งแต้ม เฮ้ย นี่ครับ อ่า หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มเดี๋ยวเจอกันตอน หนึ่งทุ่ม รอบแรกครับรอบแรกรอบแรก ตอนนี้หาอาบน้ำซะก่อนครับโอ้หอนแห้ง นี่ครับรอบแรกครับ ค่ำคืนนี้ สาม ปึ๊บ หมึกเอฟหนึ่งครับนี่ นี่ สุดยอด พิกัด บ้านน้องบัวบานบ่ครับ นี่แหละครับเพิ่นเกี่ยวเขาเริ่มสิหมดแล้วเด้ ถือโอกาสนี้ฝาก เพื่อนสมาชิกผู้ที่มัก หนูครับมักใส่หนูเรียนเชิญครับ ทางสารคามเชียงยืนตอนช่วงนี้เพิ่นเขาเพิ่น สู้พวกที่ยั่งก็ยั่งหน่อยแหละครับเพราะว่ามันเกี่ยวเพิ่นบ่ได้ใส่คนเกี่ยวคือจังบ้านเฮานี่ครับเพิ่นใส่รถ คูโบต้าก็บ่ค่อยมีเด้มีแต่เดียวเท่านั้นนงเลยครับมีแต่บักซุ่มบัก ใหญ่ๆเลยครับเกี่ยวปืดปืดปืด โอเค เดี๋ยวผมเอาไปเก็บก่อนครับ นี่ สุดยอด นี่ เข้าไปเก็บเอาเข้าไปเก็บเอาเข้าไปเก็บ นี่ครับแนวใส่อยู่ในนี่ตัวหนึ่งตัวว่างแรงกันละมาอีกสาม อ้าวเข้าไปเก็บครับเข้าไปเก็บเข้าไปเก็บ เรียบร้อยโอเคครับ
ใหม่ในห้องแชท
ตอนเช้าครับ
ด้วยกันด้วย
นี่ผลงานตอนเช้า ขาด สองหลัง ถึกลักอีกสองหลังครับ มีแต่นอนอะไร
โอ้โห
เออ
มันเป็นยังไงเนี่ย
นี่ครับเบิ้งเลยครับ
มันเป็นยังไงเนี่ย
พูดอะฟังเสียงเลยครับ
มันเป็นยังไงเนี่ย
ฟืดฟืดฟืดในตัวเลยครับ
มาเลยอย่าเดี๋ยวเลยเลย ทำโมลีลาลีตาเจลาตาโอเลอาเตลาดีตาเต
เอ อ ได้นี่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  พิกัดอยู่หนองบัว นี่ครับเชียงยืนเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวครั้งต่อไป ก็อีกประมาณสองมือหรือว่าสองถึงสามมือครับเดี๋ยวผมก็จะมาจุดเก่านี่แหละแต่อาจจะเปลี่ยนหมุนเวียนไป แน่เพราะว่าหมองนี้มันก็มีป้ายแน่แล้วผมจะเป็นมือสองแล้วเขาจะพยายามหามือแรกนะครับขันมือสองมือสามไปแล้วมันสิหน่อยหนูขันมือแรกเขาก็สิไข่แน่ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับ